สวัสดีค่ะพบพ่อกับสาวกก Channel พี่น้องมาเริ่มมากิน
อ๋อ
ตำ
ปั๊มปั๊ม
มะละกอใส่หอยนะพี่น้อง
ปั๊มมันหุง
ตำมะหง มาแล้วจ้ามากินกับสาวกก Channel บ่มีผักเลยพี่น้องเอามาเลยมีแต่ขนมจีนสาว
ขนมจีนขนมจีน
อืม
นี่ยืดยืด
ไข่ด้วย
ถ้าไม่เอาเลยข้างล่าง
ไม่กินละไข่ลูก
มันคิดไม่อร่อย
ไม่อร่อยเอามา
อืม
ไข่พอ
ไข่มีใส่ต้มยำนะ
ไข่ไปใส่ต้มยำมาลูก เห็นบอกคะพี่น้อง
ไม่ใกล้เสร็จแล้วมั้ง
ยัง เปิดอันนี้ให้มาม่ากินหน่อยแคบหมูนะลูก
แคบหมู อ่ะแม่ให้เปิดเนี่ยแคบหนูอ่ะนี่แคบหนูดิ แคบหนู
แซ่บพี่น้องมันแล้วค่ะ
บึน ดิน ดินบึนบึน
กินกับแม่ก่อน ลูกชายมากินน้ำพี่น้อง เอาถ้วยไหมลูก
ไม่เอา
เอาอันนี้ก็ได้อะชม กินกันสองคนพี่น้อง
อ่าเอาเยอะๆอืม
มันเยอะเหรอ มาแล้วจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้อง เดี๋ยวแม่ทำ
ไม่ใส่น้ำจิ้ม
ลูกไส้เห็นมือลูกไส้ปะคะ ห้อนแห้งพี่น้องไปไส้มาไส้ก็ได้ ไม่ใช่เลยค่ะ ไข่แล้วย่างมาต้มพอดีพี่น้อง อืม แซ่บค่ะ ผักวันนี้ค่ะพี่น้องเริ่มซื้อผัก มีปูนาด้วยนะคะ ขนมจีนไหมลูก
โอ้
เผ็ดอยู่ได้ค่ะ
อืมอืมแล้วว่าว่าไม่ไม่น่ะ
อะไรลูก
อืม
ดีๆเนี่ยอย่าพึ่งแป๊บหนึ่งครับ กินของแม่ก่อนแล้วค่อยดู แซ่บพี่น้องเงียบจังค่ะ อืม
เปิดเสียงได้ไหม
ยังครับ ปูดองเองพี่น้อง กินข้าวก่อนลูก กินข้าวก่อนแล้วแม่ให้ดู อืม อร่อยไหม อืม เมื่อใหม่จะจัดผักให้พ่อแม่พี่น้องมานี่อยากกินกับนมจีนพี่น้อง อืม อืม ระวังเข้าตาลูก ลูกไส้โน่กินน้ำนะคะ เอาไข่ไหมครับ
ไม่เอา
ไม่ต้องไข่ก็จะแซ่บนะคะ อืม พี่น้องมันจะแซ่บ คนยาใช้มือเลยพี่น้อง แม่กับลูกกินแข่งกันค่ะ อืม แซ่บ อืม วางหอยค่ะ มือลูกชายได้ค่ะ ลูกชายสกกกินเผ็ดได้นะคะคุณ อร่อยไหมลูก อันนี้ลองก็ได้ลูกมันจะดีดตามตาไหมคะ อืม เพิ่นจะกินน้ำแต่เพิ่นบ่ได้เข้ากล้องพี่น้อง อืม ไข่เพิ่ม หยอกลูกพี่น้อง กินอยู่ห้องพี่น้องมันห้อนฮะ แล้ว โอ้ยพี่น้อง เป็นนางแบบประเภท อืม น้ำจิ้ม นี่ไปลูก ขึ้นไปหาลูกชายพี่น้อง อืม พี่ลูก ลูกซ้าย สีสันคือบ่เผ็ดนะคะเผ็ดนะคะเด้อ อืม อืม แขลูกเลย พี่น้องคลิปมันก็สิยาวเติบพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่มีพักค่ะ เอาเนาะค่ะสาวกกขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามสาวกก Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายค่ะ